ครับวันนี้พากันมาหาปลาครับ หยุดงานนะครับผม
ตัวหลายบอกไว้บ่มี
หยุดงานก็พากันออกมาหาปลากินนะครับผม
ป่า
อยากได้เจอมันเออ ลากขึ้นมานี่
บ้านมันเป็นของผมไว้บ้านตัวนี้
<laughs> ลงลง
เราก็ว่าอยู่ข้างป่าอย่าง
ตึกปลาครับนี่นะน้องนี่นะ
แม่นี่
อืม
เดี๋ยวมาท่านอาจารย์
ต้นมะขามเทศนะครับ
มึงเนี่ยจะเสียไป
ห้าวไปเจล มาลุ้นกันนะครับว่าได้ป่ะครับ
ทางใต้มาแล้วเนี่ย
ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วขึ้นไฟแล้ว
บ้านผิดครับบ้านผิด เนี่ยผมเคยบ้านผิดครับมื้อนี้บ้านแหในรถสามปี
โอ้ถ้าจับแขนเลย
วานมาดำลงน้ำครับ
เอา
เจ็ดคอได้ที ไปพาไปหาอึ้งก่อน
งุ่มอยู่บ่
หมดแล้วห้าว
ห้าวเลย
ของข้างไหนวะข้างไหน
ต้องลงไปนี่แล้วก็ไปมุ่งปลาเงี้ยวพ่อคิวห้าเงี้ยวพ่อ
กันนั้นละช่วงนั้นแหละ
มันไฟมันดึงไปเลยสิ
ถือกถือกนั่นนะ
ถึงยัง
ถือกปลานะ
ถึงปลาแล้วถึงไม่ ปลาเงียบว่าถึงแง้วกัน
ไทยก็ลูก
ว่างๆครับผมว่างๆพากันมาหาปลาครับ
บอก
โอ้ไปยาวๆเลย
สาซึ่งนี่ได้สารอย่างไป
ปลานิ่นกัน
นี่ครับปลาจะออกเลยครับ มันออกตัวใหญ่รถครับ แง่ตัวน้อย ตายแล้วคนบ่กินน้ำมันอายุไข
ตายตายยังดิ้นนะ พูดนะพูดนะ <laughs> เดี๋ยวมันใกล้ๆครับ เอาเหมือนกันครับ บาทแรกครับ นึกว่าบ่มีปลาครับ <laughs> ปลาบูก็มี โอ้ได้ฮอดปลาบูครับพี่น้อง โอ้
ปูเด้อปลาขาวปล่อยปลาขาว
ปลาขาวหน่อยปล่อยครับ
โอ้วันประคอหา
ว่าแล้วมันยุ่มๆไป
เอามาตายสินะ
ว่าตัวนั้นตาย ปลาตัวนี้ไหม
น้ำมันหน่อย
ปลามันหลายน้ำน้อย
เกี่ยวมึงรวดเปีย
ใส่โล่ใส่โล่
เราบ่แล้วแต่
อะไรทั้งนั้น
มันใส่ได้บ่กระทั่งนั้น
คือว่าตะสร้างตะกร้าพุ่นไหมพุ่นไหม ว่าตะกร้าตะกร้านั่นน่ะ
บ่ตายไปสั่น
เชิงเชิงคุณนะ
บ่ตายเข่งไหมเราก็ใส่เข่งนะ
ครับปลาบู
ใส่ประมาณเจ็ดขีด
ปลาบู
เออประมาณเจ็ดขีด
ได้ปลาบูก็เอา
ตัวตกล่าง
ประมาณเจ็ดขีด
นี่ครับปลาบูครับปลาบู
โอ้ย
สลาบูเด้
ไทยแล้วพ่อได้ไทยเลย
เอาอยู่บ่
เอา
เอาตัวบักชาต้มกินแซ่บ
เอาบ่สั่นไป เอาอันนั้นไหม
ต่อได้ว่าติดไปต้ม
เออจัดการเอง
ปล่อยรถไปไหน
อืม
นี่ใส่โลหน่อยประมาณโลหน่อย
นี่ครับ บาทแรกครับ ใส่โล่เลย
เอา
เอาตะกร้ามาตะกร้า
ตัวใส่นี่
ฮะ
นี่จะบ่ได้เอาขึ้นมาขึ้นได้อีกคือเอาเถอะ
บ่แม่นเอามาใส่นี่ไหม
หัวมาใส่ไปก่อนมาใส่ไปก่อน
ไปถ้าไปสั่งก่อนยังเอาใส่นี่
โอ้ปลากระเดือกกระลาบเนี่ยเนาะ
เอาบ้านว่าปลากระเดิดก็เอารถ บ่ต้องสั่งออกตัว
มันบ่ได้หลายเลย
<laughs> มาเบิ่งอีกครับบาทต่อไป เว้ยลงน้ำแล้วนี่ลงน้ำแล้วนี่เร็วเร็วเร็ว ตัวน้อยเอาอยู่บ่ เกล ฮะ เดี๋ยวตัวน้อยครับปล่อย
นี่น่าจะโต
สองตัวไป ฮะ พายยาวๆเลย แม่งไพ่คักเลย
อืมไหม มีหลายตัว
ข้ามไปเอาอยู่
ถามว่าได้มันเป็นข้องน้ำ ถ้ามันเป็นข้องเงินข้อนี้
ฮะ มีเหรอ บดบดตึกตึกเลยติ
ปลาอยู่น้ำอุ้ยอยู่น้ำดิ โอ้ยติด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 อยู่นะ
ติดติดติด
นี่อาทิตย์วันเนี่ยบัตรมันก็ได้นะ
มาลุ้นกันครับว่าได้ป่ะครับ ลากเลยป่ะ
โอ้
โอ้
ปากเย็น
เอาครับ
นี่จะใส่งามเลย
ใส่สามตัวโลครับ ตะกร้าใส่
มันตรง
สองตัวนั้นเอาไปไป สามตัวโลครับมีแต่ใส่สามตัวโลครับ มาเอาสารวุธ นี่ครับมิตรปานินนะครับสามตัวโลครับผม โอ้หลายปลาบู เออ
จัดไม่เด้อจะได้
<laughs>
ก็มา
ลุ้นกันครับได้อีกไหมครับ
อุ้มใหม่นี่แม่ต้นไม้โค่นไหม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไพ่เจ้าเจ้าเลย
ถูกปะ
โอ้ยบานของเขาเนาะ เอาถือเสียมันเข้ากันเลย
เออ เออ
เอา
ผม
ได้ตัวหนึ่ง
โอ้โหตะบัว
ใส่งามใส่งามอยู่ใส่ทอดทอด
โลกหมาน
มีอะไรกำลังตาที่กะ
บาทละโตครับสิบบาทละสิบโต
นะ
ก็ประมาณนะ
มึงก็บีบหัวจังสิแม่อย่าไปจับไรนั้น
โควิดครับงานหยุด บ่ได้เห็นยังครับพากันออกมาหาปลาครับ
นี่เนี่ยพอดีกัน เพราะว่าที่เหนียวพอดี
นี่เนี่ยทำเกี่ยวได้นี่
มาเบิ่งชุดนี้ครับ โอ้ชุดนี้ครับ บาทเดียวครับ
อยู่น้ำลึกตัวนี้
อยู่น้ำเล็กตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่ได้ไม่ตัวใส่ใหญ่ด้วยบัด พี่พี่เอาใส่ใหญ่พี่
เออใส่นี่หมอเลยนี่ใส่นี่งามใส่นี่ไปเผา
โอ้พี่น้อง ตัวใหญ่นะครับ เอาลงน้ำไหมเอาตั้งไว้ในน้ำก็ได้ พี่เอาไว้ใส่ทั้งสิ ใส่นี่
ม่วนมันม่วน
สองตัวโล นู่นๆเอาไปใส่ตั้งไว้เลย
ป่าก็ตายหลายเลย
ปลามันห่อนน้ำมันหน่อย
นี่น้ำมันบริปัน
น้ำออกซิเจนหน่อย
ป่ามันจะงามเลย โอ้ปลาบูไหม
ทำไม
เอาไปหนึ่งที่เสียบเลยวะ
สามบาทครับ ว่าจะก็ไปตั้งน้ำเนี่ย
เดี๋ยวตั้ง โอ้จะตัวด่วนด้วยเลยนะ
อ้วนอยู่
ไง
แต่ว่ามันตายหลาย
ปลาเผาได้เหรอ ปลากำลังเผากำลังหนึ่ง
รุ่นนี้นี่รุ่นนี้ นี่นะตลาดสนิท
เอาตัวนั้นถิ่มลงไป เอามาลงน้ำเนี่ยเอาไปลงพุ่นไหมไป พุ่นไหม เอาลงบ่อพุ่น ฮะ
บ่ได้บ่ที่บ่
จะตั้งไว้ซื้อมาเต้นออกดอก
ตั้งไว้ไหม
เดี๋ยวพ่อเกี่ยว
มันสิ
บ่บนน้ำแล้วใส่ก็หนี
ตั้งไว้นะ
นี่น้ำมันดำแล้ว
มาลุ้นกันนี่ครับ
นี่เอาซื้อนี่ที่ไหน
ผมนี่เนี่ย
โอ้
เอา เอามาดำลงน้ำบ่ มาลุ้นกันครับว่าผู้ใดสิได้หลายกว่ากันครับผม
หิมมาเรามาเดี๋ยวลง
โอ้ตัวนี้
เอามันตายตั้งแต่
โอ้ย
โอ้ตัวนี้ไหมมันปลาบูบ่
ปลาคอปลาคอกันแบบมัน
ปลาคอไหม
ไปก็ไปยังไง
ยังก็ยังมาเอา
โอ้ตายตายตาย
นี่พวกเราตัวเนี้ย
โอ้ขันมาดึกเบ็ด
มันอยู่วะล่ะ
โดนเติบด้วยเนี่ยมันดึกเบ็ดอ่ะ
เอาลุ้นกันครับว่าอยู่ว่าอยู่ครับ
บ้านมันเนี่ย
ไม่คิดก็ได้
โอ้สุดกองก็ดีอยู่
ตายตายแบบ
บ่ต่ำอ่ะเอาเลยอยู่อยู่อ่ะ
อยู่วะ
หนาดีมากเอา พวกให้ลูกน้องเราตกขายนี่ป้านแง่ไปขายตลาด
โอ้ติดบ่ได้ <laughs> พี่บางพี่
โอ้โหมาเมื่อวาน
เย้ได้อยู่ปลาสลิดสลิดสลิด
ที่เดือดปลาสลิดด้วยนะ
ปลาสลิดไงครับเอาปะเอาเลย
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้ยผมบ่ ผลิตบางบ่อบางบ่อก็ปลานิลบางบ่อก็มีปลาดุก
อยู่ปะเดี๋ยว
อยู่อยู่อยู่
อยู่ครับอยู่ครับโอ้ดุนดินนะครับ ใกล้ๆครับรุ่นใกล้ๆน่าจะปลาบอนปลาบูบ่
ไป
ปลานิ่นเลยนะ
อันนี้ไทยกันอ่ะ
ไปตัวใหญ่พร้อมอ่ะ
บนโลกกวน
มันดินปะนี่อยู่
อืม
ดินดินดิน
ดินหรือเปล่า
ดิน
ดินโอ้
วูเลยดิ วูนั่นน่ะนะ อยู่ครับบ่อยู่บ่
อันนี้
ทางบางไป
ลากขึ้นมาลากขึ้นมา
มันก็ดิ้นนี่กันนี่อยู่ในน้ำแต่ว่าหันในปีนพ่อ
เอาครับ
ปลาคอ
ปลาคอครับปลาคอ
ปลาคอ
เห็นแล้วครับปลาคอไงครับ
ตัวนี้
เอา
อุ้ย
อุ้ยปลานิ่นไงเอาลากลากลาก
ก็ลุก
ปลา
ปลาคอรุด
ปลาคอรุดบ่
บรุษไม่บรุษ
นี่ครับแบบอู้ปลาคอไงครับ
โอ้หางมดแดงไหม
อุ้ย
ยางพ่อพ่อ
ตัวใหญ่เลยครับ
โอ้บกคอมาใส่น้ำมาได้เลยเอากระสังมาใส่สลัด
กระโดดละตั้งเลย
เอาแต่สั่งไอ้
โอ้เจ้าของ
เอากระยก
ไปไปก็ไปแล้ววันนี้เล่นบาด
นี่ไปนี่ได้ปลาคอไงครับ
ติดกับเป็นโลหมดเลยแหละเป็นโลหมดแล้ว
ใส่โล่นะอุ้ยระวังระวังระวัง
มันสิมันสิไหลมันสิไหลลง
โอ้โหอะไรเนี่ยหาแล้ว
เฮ้ย
โดดจม
อ้วนดีเลย
นี่ครับมันใกล้ๆนะครับใส่
ใส่โลหมดแล้ว
กันน้ำดีก็นี่สิงมอยู่
อย่ามาอย่ามา
มันถือสองโตเนี่ย
สุพรรณไทยครับเมื่อกี้นะ
เอ้ย
โอ้ต้มอิ่มอยู่ด้วยนั่น
โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามนะครับ